สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่9นะครับ เดือน 1 ปี 2569 นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยนะครับ ศุกร์แรกของเดือนมกราเนาะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตแผนกันก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยได้มีการไลฟ์ตอนช่วงเช้าไป แล้วก็มีการอัปเดตไปคร่าวๆเนาะ ว่าเราจะอยู่ในกรอบนี้ไปก่อนเนาะ ซึ่งเมื่อวานผมมีให้โซน supply ไปด้วยเนาะแถวๆสัก4,482 นะครับ ซึ่งมาถึงแล้ว แล้วตัวของโซนเนี่ยก็เรียกว่ายังคงต้านเอาไว้ได้อยู่แล้วกันเนาะ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเดี๋ยว ให้มาดูก่อนเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานเรามีการวาง pending ไว้แถวๆนี้เนาะ ถ้าเกิดใครที่ได้ติดตามว่าผมจะมีให้คำแนะนำไว้ว่า ถ้าเกิดว่าลงมาถึงปุ๊บ แล้วมันมีเรื่องของ PA กับตัวหรืออะไรเงี้ยครับ ค่อยตัดสินใจในการเข้าซื้อแล้วกันนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนะครับ M30 หรืออะไรเงี้ยยังไม่ได้มีนะ ซึ่งแถวๆโซนที่เราแจ้งไว้เมื่อวานก็คือตรงแถวๆสัก 4433 4434 นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มี ซึ่งมาเกิดตัวของ PA กับตัวด้านล่างนะครับ พร้อมกับสัญญาณ Divergence ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน ด้านล่างก็เป็น Demand เหมือนกันเนาะ ซึ่ง อันนี้เขาเรียกว่า Divergence ของ RSI นะครับ ซึ่งจะมีความแข็งแรงมากกว่า แล้วก็ใช้งานได้ดีกว่าแล้วกันครับสำหรับการกลับตัวในระยะแบบ 5,000 จุด หรืออะไรเงี้ยขึ้นไปนะครับ ก็แนะนำให้มอง RSI เป็นหลักแล้วกัน นะครับ ซึ่งเมื่อเขาเกิด PA กลับตัวขึ้นแล้วนะครับ ใน M30 ของเมื่อวานก็ได้มีการปรับตัวขึ้นไปถึงนู่นเลยครับ Supply มีการ break Channel ขาลงมาด้วยนะครับ ก็เบรกปุ๊บลงมา retest แล้วก็วิ่งขึ้นต่อ อันนี้ผมขออนุญาตเอาออกแล้วกันนะครับ จะได้ไม่บังสายตา นะครับ แล้ววันนี้เราจะทำยังไงต่อดีนะครับ หลังจากที่เขา break channel ไปแล้วนะครับ ซึ่ง ก็ยังคงอยู่ในกรอบของsupply ด้านบนกับ demand ด้านล่างอยู่ดีนั่นแหละ แล้วในช่วงของคืนนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาติดตามกันนิดนึงแล้วกันเนาะ เพราะว่า มันจะมี non farm นะครับ non farm ก็คือช่วงประมาณสัก กี่โมงอะสัก สองทุ่มครึ่ง นะครับ Non farm เนี่ย unemployment claim นะครับ ซึ่งน่าจะมีผลกระทบ มากๆนะครับสำหรับทองคำในช่วงนี้ แล้วก็จะมีอีกอันนึงอีกนะครับ ตอนประมาณสัก 4 ทุ่มจะมี 2 ตัว นะครับ อ่ะผมให้เป็นการบ้านแล้วกันเนาะวันนี้เนี่ยเราจะมีเจอ non farm เนาะซึ่ง non farm เนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีการ break ตัวของ supply นี้ขึ้นไม่ได้ เราจะให้เป็นแผนนี้ไปเลยนะครับ ว่า break out retest ขึ้นต่อนะครับ เพราะว่าด้านบนเนี่ยเขาขึ้นมาชน supply เนาะแต่ว่า ไม่ได้มีสัญญาณการกลับตัว นะครับ divergence ก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับในตัวของแต่ละ time frame 1 ชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยยังไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะ bias เป็นฝั่งของหน้า buy ไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโอเค worst case อีกครั้งหนึ่งนะครับเรายังมี gap ด้านล่างที่มองเป็น demand อยู่อีกแท่งหนึ่งนะครับอยู่อีกชุดหนึ่งอยู่นะครับในการเข้าซื้อด้านล่าง เพื่อสะสมขึ้นไปนะ เพราะว่าเราจะขึ้นไปนู่นเลยครับ 4,548 นะครับ แล้วก็หวังว่าจะไป break all time high นะครับ เพราะว่าด้านบนเนี่ยจะมีตัวของ liquidity ด้านบนซ่อนไว้อยู่นะครับ ซึ่งผมแอบเชียร์อยู่นะครับว่าจะไปถึงนะครับ เดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะมีตัวของสินทรัพย์ที่ผมแอบเชียร์ไว้ก็คือเรื่องของคริปโตนะครับ คริปโตตอนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ก็คือจะเป็น Bitcoin นะครับ Bitcoin เนี่ยเมื่อวานเราคุยกันไว้เนาะว่า break out ไปแล้วย่อลงมา retest เพื่อที่จะขึ้นต่อ ซึ่งวันนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นต่อเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าทองคำขึ้น Bitcoin ก็น่าจะขึ้นตามเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนี้เวลาเขาขึ้นเนี่ยเขาขึ้นพร้อมๆกันนะครับ สินทรัพย์อื่นๆในเรื่องของคริปโตก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ เพราะว่ามันวิ่งตาม Bitcoin นะครับ Bitcoin ขึ้นโครงสร้างของตัวอื่นๆก็คล้ายๆกันนะครับ break out retest break high เนี่ยตรงนี้เป็น high ก่อนหน้า เห็นไหมครับ พยายามยืนเหนือ high แล้วก็พยายามค่อยๆขึ้นต่อนะครับ ถ้าจะให้ตี channel ก็น่าจะพอเริ่มน่าจะพอตีได้แล้วนะครับ น่าจะพอเริ่มตีได้แล้ว อันนี้เป็น Solana นะครับ ถ้า Bitcoin ก็คิดว่าน่าจะพอได้ เพราะว่าสวิงเขาเริ่มที่จะมาแล้ว ถ้าเราลองจับฟิโบนัชชีนิดนึงนะครับสวิงชุดนี้ ก็ย่อมาค่อนข้างดีนะ 61.8% ของชุดนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากจะเทรดหรือว่าอยากจะสะสมซื้อ ก็ลองพิจารณาดูกันนะครับว่าสมเหตุสมผลไหม เพราะว่าถ้ามองมาชุดนี้เนี่ย คือเขาลดราคาลงมาเหลือ 61% นะครับ เราก็ซื้อขึ้นไปนะครับตัวอื่นๆ ตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะ จะมีแค่ทองคำที่เรามองไว้เป็นภาพของการซื้อสะสมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นการไหลตัวของราคา ถ้าเกิดเราสังเกตตัวของเส้น EMA นะครับ หลายๆ หลายๆตัวหลายๆอย่างเนี่ยก็ยังคงบ่งบอกอยู่ครับว่าเป็นโมเมนตัมของการปรับตัวขึ้นอยู่นะครับเนี่ยเมื่อวานก่อนนะวันที่ 8 ย่อลงมานะครับ ก็ breakout นิดนึง แล้วก็ขึ้นไปใหม่ ก็คือย่อมาหาเส้นสีขาวไว้แหละ แล้วก็เขาจะวิ่งขึ้นไปใหม่นะครับ ถ้าเกิดใครที่จะ follow ตามก็ตามขึ้นไปได้นะ เพราะว่าเวลาเขาขึ้นเป็นเทรนเนี่ย มันจะไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วเราก็แค่คอยประคองในตัวของเส้น20นะครับ เส้นสีเหลืองอ่อนๆเนี่ย เส้น 20 นะครับ ประคองไว้เรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะไหลขึ้นไปต่อนะครับ ก็แนะนำว่าค่อยๆหยอด อย่าเพิ่งใส่เต็มเม็ดเต็มเหนียวแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตตัวของโมเมนตัมของทองคำแล้วก็สินทรัพย์อื่นๆที่น่าสนใจแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ คิดว่าเอ้ยตรงนี้น่าจะต้องไปรอข้างล่างหรืออะไรเงี้ยหรือรอไปข้างล่างอีก ก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างได้ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบอีกทีหนึ่งนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะกันเนาะก็นี่ก็จะเป็นการอัปเดตตัวของ พอร์ตที่เราใช้รัน EA ด้วยนะครับ ก็น่าจะ เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วกัน เมื่อวานเนี่ยมีการทำกำไรอยู่ไปประมาณสัก 340 เหรียญนะครับ เราลองหารแล้วเพราะว่านี่เป็นพอร์ตเซนเนาะเราเอาไป หาร 100 อีกทีหนึ่ง นะครับเมื่อวานมีการเปิดทำออเดอร์แทบจะทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้วนะ เพราะว่าเราไม่ได้ปิดเลย นะครับ ไม่มีการปิดรัน EA หรืออะไรทั้งนั้นนะครับ เราก็จะปล่อยให้เขาทำงานไปตลอด นะครับ เสียงรถข้างนอกอาจจะดังนิดนึงเนาะ เพราะว่าเขามีการก่อสร้างนิดหน่อย นะครับ อันนี้คือผลประกอบการของเมื่อวานนะครับ ที่เขามีการเปิดออเดอร์แล้วก็มีการปิดลดกำไรอยู่ตลอดเวลา นะครับ ผมสะท้อนหน้าจอขึ้นมานะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราได้เพิ่มเติมเนาะก็จะเป็นตัวของ บัญชีที่เรามี rebate นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยมี rebate อยู่ด้วย นะครับเมื่อวานเนี่ยผมได้ rebate ไป ประมาณถ้าจำไม่ผิดน่าจะมัน60 89นะ89 เหรียญ นะครับก็เป็นอีกกำไรเพิ่มเติมแล้วกันรวมกับ 300 ใช่ไหมรวมกับ 300 ก็ 400 กว่าเหรียญนะครับ ก็ถือว่า happy นะครับ มองไปเรื่องของการลงทุนระยะยาว นะครับ ส่วนเทคนิคถ้าเกิดเราจะเทรดก็ใช้ตามเทคนิคที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่แล้วกันนะ ก็ลองไปปรับใช้แล้วก็ลองไปวิเคราะห์เพิ่มเติม ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมีคำถามสอบถามเกี่ยวกับ EA ก็สแกน QR Code ด้านขวามือได้เลย นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ